สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ห่างหายกันไปนานกับการรีวิวสินค้านะครับจากทาง PT24HOURS นะครับผมวันนี้ก็มีเจ้าตัวนี้เป็นสินค้าเข้าใหม่นะครับผมเป็นเจ้ากรวยกั้นถนนนะครับผมขนาด 50 เซน นะครับ ก็ เป็นแบบพับเก็บได้นะครับแยกเป็น2ส่วนนะครับเป็นไฟฉุกเฉิน1ชุดจะประกอบมาด้วยไฟฉุกเฉินนะครับกับตัว เป็นกรวยนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดู detail ของสินค้าตัวนี้กันนะครับว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม เรามาดูกันที่ของเจ้าตัวกรวยกันก่อนนะครับผมวัสดุเขาโดย รวมๆก็จะเป็นพลาสติกนะครับผมเป็นฐานทั้งฐานและตัว body นะครับผม ด้านบนนะครับผมวิธีการใช้งานก็คือดึงขึ้นมานะครับ จากวงกลมนะครับเป็นผ้าแบบพับเก็บได้ นะครับแล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็น reflect นะครับแสงเอาไว้สะท้อนแสงตอนกลางคืนนะครับใช้ตั้งในยามฉุกเฉินรถสาด ไฟเข้ามาเห็นได้ชัดเจนนะครับขนาด50เซนนะครับความสูงตอนตั้งแล้ว นะครับผมก็ ใช้ไฟฉุกเฉินตัวนี้สามารถเสียบเพื่อที่จะเพิ่ม การมองเห็นในยามค่ำคืนได้นะครับไม่ว่าจะ เกิดอาการรถเสียหรือ อะไรก็ตามนะครับที่เกิดเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับสามารถตั้งริมถนนเพื่อให้ เกิดการขอความช่วยเหลือได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวไฟ นะครับ ตัวไฟนะครับผมก็จะเป็นถ่าน 3A 2 ก้อนนะครับใส่ ด้านนี้บิดซ้ายขวานะครับผมแล้วก็ข้างในเขาก็จะ มีให้ใส่นะครับใส่ให้ถูกขั้วนะครับลูกค้าแล้วก็อันนี้คือผมเปิดไฟไฟมีอยู่ทั้งหมด4โหมดนะครับอันนี้ เดี๋ยวไล่กันตั้งแต่โหมดแรกนะครับ โหมดแรกจะเป็นโหมดสว่าง นานนะครับเป็นสว่างแบบ สว่างตลอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโหมดต่อไปนะครับผมเพียงแค่กดปุ่มด้านล่างนี้นะครับผม อันนี้เป็นไฟซ้ายขวานะครับเป็นไฟไซเรนนะครับ ลองกดต่อไปซิอันนี้เป็นดับแล้ว อันนี้เป็นกระพริบเร็วนะครับ อันนี้เป็นกระพริบช้า โอเคนะครับ ก็ไฟ4โหมดด้วยกันนะครับผม สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจกับเจ้ากรวยตัวนี้นะครับกรวยพับได้ ขนาดกระทัดรัดนะครับความสูง50เซนติเมตรนะครับมาพร้อมไฟฉุกเฉินทาง PT24 มีจัดจำหน่ายทั้งเซตนี้นะครับผมในราคา159 บาทลูกค้าท่านใดก็สนใจสามารถสั่งซื้อได้ ทั้ง2ช่องทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook นะครับ PT24HR หรือทางช่องทาง Website นะครับ www.pt24hour.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมส่งจริงส่งไวต้อง PT24HOURS ครับ